คุณวิภาพรบอกว่าเป็นหนี้บัตรเก้าใบ โดนฟ้องหมดแล้ว เราไม่มีเงินจ่าย แล้วเจ้าหน้าที่จะทำยังไงกับเราต่อคะโดนฟ้องหมดแล้วเราไม่มีเงินจ่าย แล้วเจ้าหน้าที่จะทำไงต่อไป ก็เจ้าหนี้เขาก็จะตามสืบทรัพย์คุณวิภาพรนี่แหละ เออเขาจะตามสืบทรัพย์คุณไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เจอทรัพย์อะไรเขาก็ยึด อ่า นะ มีทรัพย์อะไรหรือเปล่าล่ะครับ มีทรัพย์อะไรหรือเปล่า มีเงินเดือนหรือเปล่า เงินเดือนมี มีเท่าไหร่ ให้ข้อมูลผมผมจะบอกให้คุณแดนนะ สวัสดีครับ คุณอู๋ ถ้าเราผ่อนแบบบอลลูน ห้า ปี ปีแรกผ่อนน้อย ปีหลังผ่อนเยอะ เราจำเป็นต้องผ่อนครบ ห้า ปีไหมครับ ถึงจะรีไฟแนนซ์ retention ได้ หรือ สาม ปีก็สามารถทำได้เลย ขอบคุณมากครับ เออ ผ่อนแบบบอลลูน ความหมายคืออะไรอ่ะ มีกี่ step ต้องถามก่อน อันนี้คือผ่อนแบบผ่อนบ้านปกติ หรือผ่อนแบบปรับโครงสร้างหนี้อะครับ อืม เออ เป็นหนี้อะไรอ่ะ คือถ้าเป็นหนี้ผ่อนบ้านมันจะมีแค่สอง step ไม่ใช่เหรอครับ ส่วนใหญ่ สอง ปีแรกหรือ สาม ปีแรกผ่อน step นึง แล้วก็ปีที่สี่ขึ้นไปเนี่ยก็อีกผ่อนอีก step นึง แต่ถ้าเกิดผ่อนแบบบอลลูนแบบปีแรกผ่อนน้อย ปีสองผ่อนเยอะ ปีสามผ่อนเยอะ อันนี้มันจะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้แล้ว อืม อันนี้ผมบอกได้เลยว่าจะรีไฟแนนซ์มันก็ไม่ง่ายหรอกครับ ไม่ง่ายครับ ต้องถามว่าเป็นหนี้อะไร เป็นหนี้ปกติอยู่หรือเปล่า เอ่อ ที่ว่านี่คือเป็นหนี้ปกติอยู่หรือเปล่าครับ ช่วยให้ข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นหนี้ปกติอยู่ก็ ก็ไม่น่าจะรีได้อะ เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าเป็นหนี้ปกติมันไม่น่าจะผ่อนแบบนี้นี่ อืม ขอข้อมูลนิดนึง เป็นหนี้ปกติหรือหนี้ไม่ปกติ เป็นหนี้ผ่อนอะไรอะ สินเชื่ออะไรอะคุณวิภาพรตอนนี้ตกงานค่ะ ไม่มีเงินเดือนมีรถมอเตอร์ไซค์หนึ่ง อ๋อ งั้นก็ไม่เป็นไรหรอกครับ มันก็ทำอะไรคุณวิภาพรไม่ได้หรอกครับ เตรียมตัวหางานทำนะ ถ้าเงินเดือนคุณวิภาพรที่ทำงานใหม่ เงินเดือนเกิน สองหมื่น เขาก็อายัดได้ในส่วนที่เกิน สองหมื่น นะครับ อ่า แค่นั้นเอง เออ แต่ถ้าไม่มีทรัพย์สินอะไรมันก็ไม่รู้จะยึดอะไรครับ ก็อยู่แบบนั้นแหละครับ มันก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกครับ เจ้าหนี้มันก็ได้แต่มองหน้าตาปิบๆ <laughs> คุณ บี ดี บี บอกว่าถ้าสืบทรัพย์แต่เราเป็นกู้ร่วมจะโดนยึดบ้านเปล่าครับ กู้ร่วมก็เขาถ้าเกิดผู้กู้ร่วมมีทรัพย์สินอะไรเขาก็ถือว่าเขาก็มีสิทธิ์ไปเล่นได้อะครับ ก็มีสิทธิ์โดนนะฮะ เป็นโปรผ่อนบ้านแบบปกติของออมสินปกติครับ ปีแรกผ่อน เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ปีสองอะไร เจ็ดสิบ บาท ฮะ จริงเหรอ ปีสองถึงสามผ่อน สองหมื่นหกพัน หลังจากนั้นผ่อนเดือน สี่หมื่นห้าพัน อ๋อ โอเค เข้าใจละ ก็คือเป็นสินเชื่อบ้านธรรมดา คำถามคือเราจำเป็นต้องผ่อนครบ ห้า ปีไหมครับ ถึงจะรีไฟแนนซ์ อ่า โอเค คือจำเป็นไหมต้องผ่อนครบ ห้า ปีถึงจะรีไฟแนนซ์ ไปดูสัญญากับออมสินก่อนครับ ว่าถ้ารีไฟแนนซ์โดนค่าปรับเท่าไหร่อ่าและ retention ก็คือต้องดูอะครับว่าสัญญาตอนนี้คือพูดง่ายดูสัญญากับออมสินอย่างเดียวเลยครับถ้าเกิดเขาให้ผ่อนขนาดนี้ผ่อนเจ็ดสิบบาทหรือคือแบบว่าแทบจะไม่ต้องผ่อนเลยเนี่ยผมว่าต้องรีไฟแนนซ์ไม่แน่ใจอะแต่ว่าดูสัญญากับออมสินดีกว่าครับว่ารีได้หรือเปล่า คือรีอะรีได้แต่ยอมเสีย ยอมเสียค่าปรับหรือว่าล่ะเออยอมเสียค่าปรับหรือเปล่านะครับ แต่ถามว่า retention retention มันก็ทำได้อยู่แล้วอะครับอืมถ้าเราผ่อนตรงอะแต่ว่า retention คือเราต้องไป retention ตอนที่ดอกเบี้ยมันเป็นดอกเบี้ยลอยตัวธรรมดาแล้วอะถึงขั้นตอนนั้นแล้วค่อยไปทำ retention ส่วนจะ refinance ก่อนสามปีได้ไหมก็ต้องดูสัญญากับออมสินนะฮะว่าเขาจะคิดค่าปรับเราหรือเปล่าแล้วถ้าเรารีไปเราจะคุ้มหรือเปล่าต้องคำนวณตรงนั้นดูคุณมารุลีว่าเราผ่อนบ้านหลังแรกกับธกสปีแรก เจ็ดพันสองร้อย และปีต่อไปขึ้นปีละพันค่ะอยากรีเหมือนกันค่ะอ๋ออันนี้น่าจะธอสแล้วมั้งไม่ใช่ธกสจะรีทำไมล่ะฮะธอสดอกเบี้ยถูกจะตาย จะไปรีทำไมอ่ะคือดูดอกเบี้ยนะแต่ว่าถ้าหลายคนอยากรีไฟแนนซ์ทุกๆสามปีก็ ถ้ามีความสามารถก็รีได้ก็รีไปเถอะแต่ว่าคำนวณดูดีๆนิดนึงแล้วกันว่ามันมีค่าใช้จ่ายแฝงอะไรอยู่บ้างนะครับคุณเพียรขี้ปาดบอกว่าหนี้ถูกขายออกไปแล้วถ้าจะเข้าร่วมคลินิกแก้ต้อง เออถ้าหนี้ถูกขายไปแล้วไม่น่าจะเข้าได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พวกบริษัท เอ เอ็ม ซี ทั้งหลายพวกนี้ บริษัทบริหารสินทรัพย์ทั้งหลายพวกนี้มันจะไม่เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ คุณนิวเจนบอกว่าไม่มีทรัพย์สินให้ยึดมีแต่รถจักรยานยนต์ครับ เงินเดือนข้าราชการอายัดไม่ได้แต่อายัดบัญชีเงินฝากได้ใช่ไหมครับใช่ครับแต่ว่าเขาคงไปอายัดบัญชีเงินเดือนไม่ได้เหมือนกันนะแต่อายัดบัญชีอื่นๆได้การที่จะฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายต้องมีหนี้เกินเท่าไหร่หนึ่งล้านบาทครับต้องมีหนี้เกินหนึ่งล้านบาทครับถึงจะฟ้องล้มละลายได้ครับน้องแดนบอกว่าคุณแดนบอกว่าในเอกสารเขียนว่ากรณีไถ่ถอนจำนองก่อนครบกำหนดในทุกกรณีในห้าปี ผู้กู้ต้องเสียค่าธรรมเนียมร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินต้นคงเหลือครับ ถ้าเขียนมาแบบนี้จะ retention ได้ไหมครับ refinance คง retention ก็ก็มีโอกาสรีเหรอถ้าเราถ้าเราผ่อนตรงนะฮะก็ retention กับออมสินไปนั่นแหละครับก็ถ้าเราผ่อนตรงเขาก็ เขาก็อาจจะรับคำร้องจากเราเออถ้าเราเราขอว่าเราขอ retention นะขอดอกเบี้ยถูกเหมือนเดิมต่ออีกสักสองปีถ้าเขาไม่ให้ถ้าไม่ให้กูย้ายแบงค์นะอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็ต้องขู่เขานิดนึงอืมคุณโบวี่ว่าติดบูโรถ้าจะเอาบ้านไปจำนองเพื่อเอามาจ่ายธนาคารจะปล่อยไหมคะไม่น่าจะไม่น่าจะปล่อยอ่ะ ไม่น่าจะปล่อยอ่ะครับหาวิธีการอย่างอื่นแก้ไขดีกว่ามั้งครับอ่าเออเราเราเป็นหนี้ธนาคารเป็นหนี้อะไรต้องดูตรงนั้นเนี่ยเออปัญหาบางทีปัญหาเรื่องเงินน่ะมันไม่สำคัญเท่าเข้ากับเขาเรียกว่า logic ที่เราจะไปแก้หนี้นะพูดภาษาอังกฤษ แต่คิดไม่ออกคือเขาเรียกว่าไงกระบวนการในการที่จะไปแก้หนี้อ่ะมันสำคัญกว่าเรื่องการหาเงินนะเอานี่จริงๆเรื่องการหาเงินก็สำคัญแต่กระบวนการในการแก้หนี้อ่ะสำคัญกว่าเรื่องการหาเงินไปแก้ไปจ่ายนะ เออต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคุณแดนว่าหลังสามปี เอ็ม อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้า ครับน่าจะลอยตัวอ๋อครับเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากโอเคตามนั้นเลยคุณสุวรรณมาตรการแก้หนี้ที่แบงก์ชาติช่วยใหม่เริ่มหนึ่งพฤษภาคมหกหกในคลินิกแก้หนี้มีข้อมูลแนะนำไหมครับก็อันนี้แหละครับพี่ คือพูดง่ายคือหนึ่งพฤษภาหกหกคือที่ผ่านที่ผ่านมาแล้วเนี่ย คือพี่เป็นหนี้เสียเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันยังอ่ะถ้าเป็นหนี้เสียเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันก็เข้าคลินิกแก้หนี้ได้ นะไปขอเข้าร่วมเขาได้แต่แต่เจ้าหนี้จะเข้าหรือเปล่านี้ตอบไม่ได้นะแต่หมายถึงว่าคุณสมบัติพร้อมที่จะยื่นข้อ ยื่นข้อเสนอตัวเองเข้าคลินิกแก้หนี้ทำได้ต้องเป็นหนี้เสียก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันแต่ถ้าเกิดพี่สุวรรณยังเป็นหนี้เสียไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันก็ก็รอ ก็ปล่อยเสียไปเลยสี่เดือนแล้วอีกสี่เดือนข้างหน้าก็ค่อยไปคุยกับคลินิกแก้หนี้เอา นะคือคลินิกแก้หนี้เขาจะ open แล้วแหละตอนเนี้ย อ่ะคงไม่มีคำถามแล้ว คงไม่มีคำถามแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ